ชาวต่างชาติแห่แสดงความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจากสำนักพระราชวังเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาและมีสื่อใหญ่ต่างประเทศรายงานกันแทบทุกประเทศเลยนะครับกลายเป็นวันที่ปวงชนชาวไทยโศกเศร้าและส่งไปถึงชาวต่างชาติด้วยติดตามฟังรายละเอียดและคอมเมนต์กับแอดมินกันในคลิปนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TNS Thailand Now ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป เช้าของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ใช่เช้าปกติเหมือนทุกวันที่ผ่านมาหลังจากที่ทุกคนได้ทราบข่าวว่าแม่หลวงแห่งแผ่นดินสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จสวรรคตตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที กลายเป็นอีกหนึ่งวันที่เงียบสงัดแต่เต็มไปด้วยเสียงร้องไห้ของปวงชนชาวไทย และแน่นอนครับมีสื่อใหญ่นานาชาติเนี่ยเขาต่างนำเสนอเรื่องราวของการสวรรคตเรื่องราวของการสวรรคตของพระพันปีหลวงพระองค์ทรงมีพระราชกรณียกิจมากมายสร้างคุณประโยชน์ช่วยเหลือปวงชนชาวไทย แน่นอนครับไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นต่างประเทศทุกคนก็ย่อมรู้จักแม่หลวงของประเทศไทยชาวต่างชาติต่างแสดงความอาลัยจากการสวรรคตของท่านและได้พูดถึงพระราชกรณียกิจของพระองค์ทั้งในประเทศและต่างประเทศติดตามฟังคอมเมนต์ไปพร้อมๆกันนะครับ จากสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับได้โพสต์ข้อความเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิการะบุว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถผู้ทรงอิทธิพลด้านแฟชั่นเสด็จสวรรคตด้วยพระชนมพรรษา เก้าสิบสาม พรรษา และมีเพื่อนบ้านอาเซียนและชาวต่างชาติมากมายนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็น อย่างเช่นมุมมองแรกครับบอกว่า แม่ราชินีได้เคยช่วยเหลือได้เคยเมตตาและช่วยเหลือชาวเขมรพระองค์ได้ตั้งค่ายลี้ภัยเพื่อช่วยเหลือผู้ลี้ภัยจากกัมพูชาจากเขมรแดงหวังว่าคนเขมรจะคิดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก่อนที่จะแสดงความคิดเห็นมันไม่ใช่เรื่องการเมืองแต่คนเราควรทำสิ่งดีๆ คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับสำหรับคอมเมนต์นี้คงมีชาวกัมพูชาบางคนบางกลุ่ม ยังคงหัวรุนแรงและไม่ได้แสดงความอาลัยต่อการสวรรคต คอมเมนต์ต่อมานะครับจากฟิลิปปินส์ครับบอกว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์คือราชินีที่ชาวฟิลิปปินส์ยกย่องและนับถือ ขอแสดงความเสียใจต่อปวงชนชาวไทย ในฟิลิปปินส์เราได้ตั้งชื่อดอกไม้เพื่อเป็นเกียรติแก่พระองค์ว่าดอนน่าควีนสิริกิติ์ ซึ่งผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ดอกไม้ชนิดนี้เป็นไม้พุ่มประดับที่สวยงาม เกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์ ซึ่งถูกตั้งชื่อตามสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เสด็จเยือนประเทศฟิลิปปินส์ในปีพศสองพันห้าร้อยหก คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า พระองค์ทรงเป็นผู้นำด้านแฟชั่นจริงๆ ชุดไทยที่เรารู้จักก็รู้จักจากพระองค์ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้บอกว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงได้ฟื้นฟูอุตสาหกรรมสิ่งทอและเครื่องแต่งกายประจำชาติไทยด้วยพระองค์เอง ในยุคที่สตรีไทยแทบจะลืมเลือนเครื่องแต่งกายประจำชาติของตัวเองไปแล้ว พระองค์ได้ทรงว่าจ้างนักวิจัยให้นำเครื่องแต่งกายแบบดั้งเดิมกลับมาใช้อีกครั้ง และทรงขอให้ปีแอร์ บาลแมง รังสรรค์ชุดไทยอันงดงาม ที่พระองค์ได้สวมใส่ในการเดินทางไปราชการทั่วสหรัฐอเมริกาและยุโรป พระองค์ได้ขึ้นปกนิตยสารทุกฉบับ และได้รับการยกย่องให้เป็นสตรีผู้แต่งกายที่ดีที่สุดในโลก หลังจากนั้นพระองค์ได้สนับสนุนสตรีไทยผู้ยากไร้ให้ฟื้นฟูประเพณีสิ่งทอ และสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับสิ่งนั้น สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของพวกเขาเหล่านั้น แต่ยังทำให้คนไทยและทั่วโลกต่างเห็นคุณค่าของผ้าไหมไทย และเครื่องแต่งกายประจำชาติไทย พระองค์ทรงเป็นราชินีที่แท้จริงสำหรับประชาชนของพระองค์ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า นี่คือราชินีของพระมหากษัตริย์ ผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ โอ้โห ผมนำเสนอมาผมอ่านมาประมาณ สามสี่ คอมเมนต์มาถึงตอนนี้ผมรู้สึกว่าต่างชาติเขาชื่นชม และรู้จักพระราชกรณียกิจของพระองค์เป็นอย่างดีเลยนะครับ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า แม้ว่าคนทั้งโลกจะอาลัยกับการสวรรคตของแม่หลวงแผ่นดินของประเทศไทย แต่ยังคงมีชาวกัมพูชาบางกลุ่มแสดงความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสมเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า พระองค์มีส่วนมากมายเกี่ยวกับประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรักษาวัฒนธรรมและศิลปะ โดยเฉพาะเครื่องแต่งกาย มุมมองต่อมานะครับบอกว่า เมื่อฉันตอนเด็กๆ ฉันจำพระองค์ได้ พระองค์คือพระมเหสีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ราชาผู้ยิ่งใหญ่ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการสวรรคตของแม่หลวงของแผ่นดินปวงชนชาวไทย พระองค์ทรงเป็นสัญลักษณ์แห่งสไตล์และแรงบันดาลใจของใครหลายคน มรดกของพระองค์จะยังคงอยู่สืบไป ขอให้ทุกคนที่รู้จักพระองค์ระลึกถึงพระองค์ด้วยความรักและอาลัย พระองค์ทรงงดงามยิ่งนัก มุมมองต่อมานะครับจากกัมพูชาครับบอกว่า ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งจากกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาครับ ราชินีผู้งดงามเพียงหนึ่งเดียวในรัชสมัยของพระองค์ บัดนี้พระองค์ทรงได้ประทับอยู่กับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบนสวงสวรรค์แล้ว นี่คือคอมเมนต์จากชาวต่างชาตินะครับ ขอย้ำว่าจากชาวต่างชาติ ผมก็มากล่าวมาแปลภาษาอีกที แต่การใช้คำของแต่ละคนนั้นค่อนข้างที่จะแปลออกมาได้ถูกต้องนะครับ มุมมองต่อมาบอกว่า เก้าสิบสาม พรรษา พระองค์ทรงมีชีวิตที่ดีพอ และทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศและประชาชนของพระองค์เป็นอย่างมาก เราเคารพราชินีประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ในความทรงจำของฉัน พระองค์คือผู้โด่งดังแห่งด้านวงการแฟชั่นผ้าไหมไทย และเป็นราชินีผู้ทรงเมตตาที่ช่วยเหลือผู้ลี้ภัยตามแนวชายแดนไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับ พระองค์คือราชินีผู้ยิ่งใหญ่ ไม่เพียงแต่ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยเท่านั้น แต่ยังคงช่วยเหลือผู้ลี้ภัยจากประเทศเพื่อนบ้านที่หนีภัยสงครามด้วย คอมเมนต์ต่อมานะครับ พระองค์ทรงทำอะไรมากมายให้กับชุมชน ให้กับประชาชนคนไทย โครงการด้านการเกษตรกรรมและสิ่งทอ ก็ได้รับการพัฒนาจากพระองค์ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า เราเพิ่งออกจากประเทศไทยหลังจากฮันนีมูนสุดวิเศษมาหนึ่งเดือน นี่มันเป็นข่าวที่น่าเศร้ามาก รัชสมัยของพระองค์ช่างสง่างาม และทรงเกียรติแบบไทยแท้ๆ ฉันนึกบรรยากาศไม่ออกเลยว่าบรรยากาศในประเทศไทยตอนนี้จะเป็นยังไง ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องราว คอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่แอดมินได้สรุปได้ขัดเกลามาฝากทุกคนทุกท่านนะครับ ถ้าแอดมินใช้คำผิดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลย หลังจากได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็ได้มานำเสนอต่อแบบนี้นะครับ ผมค่อนข้างที่จะรู้สึกประทับใจและมีความรู้สึกตื้นตันใจมากๆเลยนะครับ แม้ว่าเราจะเศร้าแต่เมื่อได้อ่านคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ ได้เห็นความรู้สึกของชาวต่างชาติที่มีต่อพระพันปีหลวงของเรา ทำให้รู้เลยนะครับว่าพระองค์นั้นเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติทั่วโลกเลย หากใครอยากอ่านคอมเมนต์ต่อนะครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ในแฟนเพจรอยเตอร์นะครับ เอาละครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ ก็คอมเมนต์พูดคุยบอกกล่าวกันได้ใต้คลิปนะครับ อี พี นี้ผมแอดมิน TNS Thailand Now ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ